สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้ยวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสภาพอากาศก็ค่อนข้างจะแย่มากเลยนะครับแสบจมูกไปหมดแล้วเนี่ยทุกคนเป็นกันหรือเปล่า ก็นะช่วยไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนี่แหละว่าตอนนี้เนี่ยประเทศของเรากำลังเผชิญหน้ากับฝุ่น PM 2.5 แบบว่าหนักหน่วงมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับแล้วด้วยความที่ว่า channel ของเราเนี่ยเป็น channel น้ำดีนะครับ ก็อาจจะมีน้องๆหนูๆที่แบบว่ายังไม่ทราบข่าวสารหรือวิธีป้องกันตัวเอง เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาให้ความรู้เรื่องการป้องกันตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 นะครับ เพราะว่าจะมีน้องๆหนูๆบางคนที่ยังไม่เข้าใจถึงความอันตรายของฝุ่นนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราจะยกหน้าที่นี้ให้น้องสาวน้อยเป็นคนทำแล้วกันนะครับ งั้นก็ฝากน้องสาวน้อยต่อเลย
สวัสดีค่ะคิวมอนด้านสาวน้อยค่ะ วันนี้จะให้ความรู้ทุกคนเรื่องการป้องกันตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 นะ แต่ เอาจริงๆก็ไม่ได้สนใจหรอกนะ แต่ว่าเขาให้มาทำก็เลยมาทำแค่นั้นแหละ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าตอนนี้เนี่ยทั้งกรุงเทพและก็ปริมณฑลเนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่น PM 2.5 ที่เป็นอันตรายต่อการหายใจแล้วก็ปอดด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราเลยมีความรู้เล็กน้อยจะมาสอนทุกคนว่าเราควรจะต้องทำตัวยังไง หรือว่าจะต้องป้องกันตัวเองยังไงให้รอดพ้นจากฝุ่น PM นี้ไปได้เนาะ มาแล้วก็มาเริ่มวิธีการป้องกันฝุ่นอย่างแรกกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลย ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยนั่นเอง หน้ากากอนามัยเองเนี่ยก็มีหลายอย่างมากเลยนะ ก็อย่างที่เห็นว่าจะมีเยอะแยะเลย แต่จะมีอันหนึ่งที่ป้องกันได้สูงที่สุดก็คือหน้ากากอนามัยแบบ N95 นะ อันนี้เนี่ยจะสามารถป้องกันได้ถึง 99.59% เลย ค่อนข้างป้องกันได้สูงเลย ก็เกือบจะ 100%น่ะ ยังไงใส่เอาไว้ก็น่าจะป้องกันได้เยอะแหละ แต่ว่ามันจะค่อนข้างหายใจลำบากนิดนึงนะ ถ้าเกิดเราใส่ไม่ถูกวิธียังไงก็ระวังกันด้วยนะ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากอนามัยแบบธรรมดา มันอาจจะป้องกันฝุ่นได้ไม่มากเท่ากับหน้ากากแบบ N95 แต่ว่ายังไงก็ใส่ไว้ยังดีกว่า เราไม่ใส่อะไรเลยใช่ไหม แต่ว่าก็สามารถใส่สองชั้น หรือว่าเพิ่มกระดาษทิชชู่เข้าไปอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นการป้องกันได้ดีขึ้น รวมๆแล้วเนี่ยก็จะกันได้ถึง 60-80 แต่ว่าถ้าเกิดเราทำดีๆเนี่ยก็อาจจะกันได้ถึง 98% เลยนะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเวลาออกจากบ้านก็ใส่หน้ากากอนามัยออกไปด้วยแล้วกัน ถึงไม่มีแบบว่า N95 เนี่ยแต่ก็ใส่ธรรมดาไปก่อนก็ได้ ก็ยังกันอะไรได้บ้างเนาะ แต่ถ้าจะให้เราแนะนำแล้วก็เราว่าไม่ควรออกจากบ้านในช่วงเวลานี้นะ ถ้าเกิดมันไม่จำเป็นน่ะ เด็กคนไหนที่เขาให้หยุดเรียน 2 วันแล้วออกไปเที่ยวแถวสยามหรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยบอกเลยว่าไม่น่ารักนะ อย่าไปไหนเข้าใจไหม วิธีต่อไปก็อย่างที่เราได้พูดไปตั้งแต่แรกนี่แหละว่าไม่ควรออกจากบ้านเลยน่าจะดีกว่าเนาะ คือเราออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นใช่ไหมยังไงอยู่ในบ้านเนี่ยก็น่าจะฝุ่นน้อยกว่าหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้หรอก แต่เราคิดว่าออกไปข้างนอกแล้วเดินไปอยู่ในดงฝุ่นเนี่ยมันอันตรายมากเลย ก็อยากจะให้ทุกคนอยู่บ้านนะ นั่งดู YouTube ไปเถอะ ถ้าเกิดไม่รู้จะดูอะไรก็มาดูเราก็ได้นะ เราก็ดีใจนะถ้าเกิดมีคนมาดูคลิปเราอะเนาะ อย่างนั้นแหละ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลเรื่องหน้ากากอนามัยนะ จาก Facebook Fanpage ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะสาธารณสุขศาสตร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนดูแลรักษาร่างกายตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่ป่วยวันนี้ก็แค่นี้แหละนะครับ เอ๊ะ โอ้โหมีคนมาเคาะประตูห้องพอดีเลยอ่ะเอานี้เอาไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละทุกคน บ๊ายบาย ใครมาเคาะประตูห้องตอนนี้นะ เฮ้ยเช้าป่านนี้ใครเข้ามานะ เออเออเออเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ใครอะ เฮ้ยจะทำอะไรอ้อ